Hello everyone สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกันในวิชาภาษาไทยนะคะเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนรู้พยัญชนะไทยกันนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปรู้จักพยัญชนะทั้ง 44 ตัวพร้อมๆกันเลยค่ะ Are you ready? Yes, we are. ไปเริ่มพร้อมๆกันเลยค่ะเด็กๆ
เพลงกอไก่
กอเอ๋ยกอไก่ขอไข่อยู่ในเล้าขอขวดของเราขอควายเข้านาขอคนขึงขังขอระฆังข้างฟ้างองูใจกล้าจอจานใช้ดีชอชิงตีดังชอช้างวิ่งหนีซอโซล่ามทีชอเชอคู่กันยอหญิงโสภาดอชดาสวมพลันตอปะตักหุนหันทอทานเข้ามารอง ทอนางมนโทหน้าขาวทอผู้เฒ่าเดินย่องโนเนนไม่มองโดเด็กต้องนิมนต์ต่อเต่าหลังตุงทอถุงแบกคนทอทหารอดทนทอทงคนนิยมนอหนูควักไขว่บอใบไม้ทับถมปอปลาตากลมพอพึ่งทำรังฟอฟ้าทนทานพอพานวางตั้งฟอฟันสะอาดจังพอสำเภากลางใบ มอม้าคึกคักยอยักษ์เขี้ยวใหญ่รอเรือพายไปลอลิงไต่ราววอแหวนลงยาสอสาลาเงียบเหงาสอฤษีหนวดยาวสอเสือดาวคะนองหอหีบใส่ผ้าลอจุลาท่าพยองออ่างเนืองนองหอนกฮูกตาโต
พยัญชนะไทยมี 44 ตัว มาเรียนรู้เรื่องรูปและเสียงของพยัญชนะกันค่ะ ลองฟังเสียงของพยัญชนะ โดยใช้เมาส์เลื่อนไปที่พยัญชนะนั้น กอไก่ ขอไข่ ขอขวด คอควาย คอคน คอระฆัง งองู จอจาน ชอชิง ชอช้าง ซอโซ่ ชอเชอ ยอหญิง ดอชฎา ตอปะตัก ฐอฐาน ทอมณโฑ ทอผู้เฒ่า นอเณร ดอเด็ก ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ธอธง นอหนู บอใบไม้ ปอปลา ผอผึ้ง ฝอฝา พอพาน ฟอฟัน ภอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน ศอศาลา สอฤๅษี สอเสือ หอหีบ ลอจุฬา ออ่าง ฮอนกฮูก
จบกันไปแล้วนะคะกับพยัญชนะทั้งหมด 44 ตัวด้วยกัน เด็กๆต้องหมั่นทบทวนและฝึกฝนบ่อยๆนะคะ จะได้ไม่ลืมและจำได้ทุกตัวพยัญชนะเลย เดี๋ยวเราไปทดสอบความจำโดยการเล่นเกมสนุกๆกันดีกว่านะคะ ดูซิเด็กๆจะจำได้หรือเปล่า ลองดูนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ไปดูเฉลยกันเลย เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ ตบมือให้ตัวเองกันหน่อยค่ะ ยอดเยี่ยมจริงๆเลย ส่วนใครที่ยังจำไม่ได้ ก็ไม่ต้องเสียใจนะคะ หมั่นฝึกฝนและท่องบ่อยๆนะคะ เดี๋ยวก็จะเก่งค่ะ Teacher ขอเป็นกำลังใจให้เด็กๆทุกคนหมั่นฝึกฝนทบทวนบ่อยๆค่ะ สำหรับวันนี้ Teacher ขอลาเด็กๆไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย